วันนี้ Nongfai มีวิธีเลี่ยงภัยร้าย PM สองจุดห้า มาฝากทุกคนกันครับ ต้องทำอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เลี่ยงภัยร้าย PM สองจุดห้า สำหรับการป้องกันผลกระทบจากสภาพอากาศดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆ สามารถทำได้โดย ให้เด็กๆหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หากจำเป็นต้องออกนอกอาคาร แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า เพื่อปิดปากและจมูก ปิดประตูหน้าต่างที่บ้านเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าบ้าน ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษ ช่วยกันควบคุมแหล่งกำเนิดของมลพิษ เด็กๆที่มีโรคประจำตัว เช่น หอบหืด ภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจ ควรเตรียมยาประจำตัวให้พร้อม และทานยาประจำสม่ำเสมอ คุณพ่อคุณแม่ควรพกยาที่จำเป็นติดตัว เพื่อให้เด็กใช้เมื่อมีอาการกำเริบ ฝุ่นในเด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้และโรคหืด ทางเดินหายใจของเด็กกลุ่มนี้ จะมีความไวต่อการกระตุ้นจากฝุ่นละออง หากได้รับฝุ่นละออง PM สองจุดห้า จะทำให้อาการของโรคแย่ลงง่ายกว่าคนทั่วไป พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรให้เด็กๆทำกิจกรรมนอกบ้านหรือกลางแจ้ง ทั้งในโรงเรียนและสถานที่อื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงจากฝุ่นละออง PM สองจุดห้า หากเด็กมีอาการน้ำมูกไหล ไอ จาม แน่นหน้าอก หายใจลำบาก แสบตา น้ำตาไหล ตาแดง ให้พบกุมารแพทย์ เพื่อตรวจร่างกายให้ละเอียด หากมีภาวะจำเป็นอาจต้องตรวจเพิ่มเติมโดยแพทย์เฉพาะทาง เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเลี่ยงภัยร้าย PM สองจุดห้า จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ